ไม่เนี่ย power bank มีหัวมากเลย
ทำไมอ่ะ ตัดมันแล้วทำไมอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อย อ๋อแล้วครับ เจอป้ายใหม่เลยนะวันนี้เก้าสองหกป้ายใหม่แล้ว ป้ายใหม่ครับป้ายใหม่ รถนำเที่ยว เฉพาะ season ครับ มีแค่เฉพาะ season เฉพาะหน้าหนาวครับช่วงหน้าหนาวอย่างตอนนี้เดินเสาร์อาทิตย์
เอาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
จริงๆจะมีตู้โถงด้วยแต่ต้องขึ้นสระบุรี ถึงจะขึ้นตู้นี้ได้ซื้อตั๋วขึ้นตู้นี้
แล้วตรงนี้ไปถึงไปถึงหัวลำโพงเหรอคะ
ตู้โถง ใช่ครับใช่
อ๋อใช่ใช่
รถนำเที่ยวเฉพาะช่วงครับ ระเบียงแอร์ครับบกขหนึ่งศูนย์ศูนย์สามปตทปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งนะครับ แล้วก็ปตทปหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็ปตทปสองสามแปด แล้วก็หนึ่งสองสอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยปปกปหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับ ไปเช้ากลับเย็นครับไม่ค้างคืน ราคาเริ่มต้นสนนอยู่ที่อ่า สามร้อยสามสิบบาท ชั้นสามธรรมดา อุ้ยสว่างมากเลยอ่ะดูดิกลางคืน นิ่งๆก่อนเลยนิ่งๆก่อนเลยแต่รถเข้าชานสองนี่ต้องเลี้ยวอีกนะเนี่ย รถเข้าชั้นสองจะต้องเลี้ยวอีกเนี่ย รถเข้าชั้นสองต้องเลี้ยวอีกนะเนี่ย มาดูมาดูตรงนี้เนี่ยมัน ความสว่างชัดเลยอ่ะแสงจ้ามากเลย คือจริงๆได้ไฟท้องถนนมามันมันกลายเป็นว่าสีสันมันมันดีขึ้นไปเลยอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเดียวเป็นรถสองเลี้ยว
คือจริงๆผมอยากให้รถเข้าชั้นสามมันจะวิ่งยาวเลยไง แต่ว่าถ้าทางผู้ใหญ่เขาสั่งนี้
เราจะลงอ่ะ
น่าจะไม่มีนะ รถวิ่งข้อมลังขึ้นหรอ
Never Express I
ยิงทางล่อง
in the Thailand
ล่องอะไรวิ่งทางหลัก ก็แต่ว่าทำไมแต่ว่าเก้าสองหนึ่งเก้าสองหกเขาไม่จอดสามเสนเลยอะ วิ่งยาวเข้าหัวลำโพง
ไปไปเถอะ
อย่าให้มันใกล้นี่กัน ที่ไม่มันถ่ายพันแปดสิบพี แต่ว่าถ่ายได้เยอะอยู่แต่ว่าอุ้ยกว่าจะเดียวกว่าจะอะไรเสร็จก็พอดีเสร็จ สภาพมันสว่างอยู่แต่ถ้ามันมืดแบบนี้จบแล้ว
ไป เดี๋ยวนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงไปเดี๋ยว
แล้วเข้าเดี๋ยวเข้าประตูสิบสาม
อ๋อ
คนรักรถไฟครับชอบรถไฟชอบถ่าย
เออ
รถไฟ
I I am เอ่อ we have the rail friend
เดี๋ยวเป็น
ใช่ครับเอ่อเราคนที่ชื่นชอบรถไฟอะครับผม
ใช่
ยูทูบเบอร์ด้วยครับผม
ครับผม